ค้าโลตัสสาขาเชียงใหม่คำเที่ยงได้ร่วมกับธ.ก.ส.นะครับจัดตลาดนัดของดีเมืองเหนือเอื้อเฟื้อชุมชนนะครับเพื่อสนับสนุนช่องทางการตลาดให้กับเกษตรกรลูกค้านะครับและผู้ประกอบการและกลุ่ม วิสาหกิจชุมชนซึ่งผลิต สินค้านะครับที่มาจำหน่ายได้คัดเลือกจากผู้ประกอบการที่มีผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นนะครับ
ซึ่งเราได้จัดต่อเนื่องมาเป็นครั้งที่2แล้ว และจะดำเนินการจัดต่อไปอีก มีแฟนๆเรียกร้องทางจอมทองทางฝาง หรือแม้แต่ทางบ้านโฮ่ง ลำพูน เรื่องของภาวะการตลาดในช่วงโควิด-19 ต้องขอขอบคุณ ทาง โลตัสคำเที่ยงแห่งนี้นะครับ ให้ พื้นที่ โดยไม่คิดค่าเช่าแม้แต่บาทเดียว ระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 มีนา ณ แห่งนี้ก็อยากเชิญชวนนะครับพี่น้องที่กำลัง เดินช้อปปิ้งซื้อของ ในห้าง
4 3 2 1 ตัดภาพได้เลยค่ะขอเสียงปรบมือให้ท่านผู้บริหารทุกท่านอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ
นี่นะ
นำสินค้าอินทรีย์ปลอดสารพิษนะคะมาขาย
การส่งเสริมด้านการตลาดให้กับลูกค้า ในวิสาหกิจชุมชน และลูกค้าของธกส.ทั่วไปครั้งแรกเราก็จัดเมื่อเดือนธันวาที่ผ่านมานะครับ ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดี รอบนี้ทางโลตัสก็มีความตั้งใจ ที่จะส่งเสริมอย่างต่อเนื่องพืชผักปลอดสารพิษนะครับไข่ปลอดสารไข่อารมณ์ดี เครื่องเงินเครื่องจักสานต่างๆนะครับก็ มาสนับสนุนทาง ลูกค้าธกส.ได้นะครับ ไว้นะครับว่าถ้าได้ ผลการตอบรับที่ดี ก็จะขยับไปทางฝางด้วยขยายไปทางจอมทองด้วย หรือแม้แต่ในทางลำพูน ทุกแห่งเนี่ย ลูกค้าธกส.ก็กระจายอยู่ตามอำเภอต่างๆ ก็จะลดคอสลดค่าใช้จ่ายนะครับเรื่องค่าน้ำมันเชื้อเพลิงในการเดินทางมาจุดต่างๆแห่งนี้นะครับก็ นับว่าเป็นเรื่องที่เราใส่ใจมากนะครับนอกจากการสนับสนุนสินเชื่อ ให้กับเกษตรกรแล้วเรายังสนับสนุนเรื่องการตลาด ให้กับพี่น้องเกษตรกรคาดหวังว่าจะสามารถ สร้างรายได้เพิ่มให้กับ พี่น้องเกษตรกรและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ผลิตสินค้าดีๆสู่ท้องตลาดครับ
เช่นรับสินค้านะครับของเกษตรกรนะครับ เข้ามาขายนะครับในห้างของเรานะครับ แล้วก็เปิดพื้นที่นะครับในส่วนของพื้นที่เช่านะครับ ให้เกษตรกรเนี่ยครับที่เป็นลูกค้าของธกส.เอ่ยอะไรเอ่ยนะครับเข้ามาขายโดยไม่คิดค่าเช่านะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนชุมชนนะครับ หวังว่า เราจะมีส่วนนะครับทำให้เกษตรกรนะครับมีพื้นที่ได้ระบายของในกรณีที่มันมีสินค้า ออกมา ผลผลิตเยอะเกินไปอย่างเงี้ยครับ ก็ ทำให้เพิ่มรายได้ของเกษตรกร เข้ามาครับ
สวยนะคะ เป็นไข่ออร์แกนิกและ
พิเศษนะหลากหลายบริการกันเลยทีเดียวแต่สินค้าในเพจจะเลยก็ผ่านนะของ PKP รถนมสดนะคะเพียงแค่ละ69 บาทนะคะ